คุณเห็นอะไรบ้าง
เห็นเป็นผู้หญิงพี่เจใส่ชุดดำแล้วลอยออกมา
นี่นะนี่นะหลัง
ใช่แล้วก็มองหน้าหนูแล้วยิ้มให้
อ่า
แต่ไม่ได้เป็นมิตรนะ
ครับ
ยิ้มแบบถ้ากล้าก็ลองดูสิ
เกิดอะไรขึ้นครับ เป็นอะไรเอ่ย
ไม่ใช่ตัวพี่เขาเลยอะ หนูรู้สึกว่าเหมือนพี่กำลังจะแบบหลุด
มีคนยืนมีคนยืนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้มีผู้ชายโผล่หน้ามา เราเคยทำงาน ที่ เป็นเด็กบ้างไหม
ลอยอังคาร เจอประจำ
อ้าวไหนๆก็พูดถึงขนาดนี้แล้วนะบ้านหลังนี้ทำอาชีพรับรอยอังคารฮะ
เขาชี้มาที่น้องไมค์
ว่าทำไมครับ
จะช่วยส่งเขาไปสู่สุคติไม่ใช่หรอทำไมเขาไม่เห็นไปได้เลย อุ้ย
อันนี้ว่าอะไรอ่ะ
ไหว้ ตอนแรกไปเขาบอกเป็นนางรำ นางไม้ค่ะ
สวัสดีครับ เป็นใครครับ
เคยเอากระดูกใครกลับบ้านติดมาไหมคะ
เรือทั้งหมดนี่คือเรือเราเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าลำนี้
หนูก็เห็นดวงวิญญาณที่เขานั่งรอญาติบ้างหรือบางดวงวิญญาณที่เขานั่ง ปล่อยชิวอะ